มันจะไปตรงนั้นดังนั้นถ้าความชื้นมันยิ่งเหลือน้อยรากมันก็จะไปได้น้อยเวลาฝนตกมามันก็กินน้ำได้น้อยผลผลิตเราก็จะลดลงไปเรื่อยๆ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 ครับ ดังนั้นถ้าเราต้องการให้ได้30ตันเราต้องจังหวะช่วงนี้แหละเป็นช่วงที่เหมาะสมที่สุดในการปลูก เพราะความชื้นมันเยอะรากมันจะไปได้ไกล แล้วอ้อยเราก็จะต่อทนมากๆเลย นะครับคราวนี้ถ้าอยากจะได้30ตันแนะนำครับอ้อยอายุประมาณ3ถึง4เดือนให้น้ำ หยด10ชั่วโมง ทุกๆ15วัน ทำได้ไหม
1 ถึง 3นี่ไม่ต้องเลยใช่ไหม
1 ถึง 3ไม่ต้องสนใจ ถ้าปลูกช่วงนี้นะ ต้องบอกก่อนนะปลูกช่วงนี้นะพออ้อยอายุครบ3เดือนถึง4เดือน มันเริ่มแตกหน่อแตกกอครับลูกเริ่มเยอะ กินน้ำเยอะไหม ถ้ากินน้ำเยอะแล้วช่วงนั้นไม่ให้มันนะ คราวนี้มันจะเกิดอาการอะไรรู้ไหม ลูกฆ่าแม่ไหม แม่จะฆ่าลูกลูกฆ่าแม่ไม่รู้ละข้างบ้านฆ่าใครใครฆ่าใครก็ไม่รู้แหละเพราะอะไรครับ
แย่งกันกินนะ
แย่งกันกิน มันจะไหวไหม พอมันไม่ไหวก็ตาย แต่ถ้าเราให้น้ำมันช่วงนี้ ช่วงอายุอ้อย3 ถึง 4เดือนเราสามารถให้น้ำหยดได้ทุก10ชั่วโมงและทุกๆ15วัน มันจะไปต่อได้ครับพอมันไปต่อได้ปุ๊บให้ไปถึงไหนล่ะ ให้จนกว่าว่าฝนเราจะมา วางสายน้ำหยดเดี๋ยวนี้สายน้ำหยดถูกไหมอะ ราคาถูกไหม ม้วนละเท่าไหร่ครับ ทุกวันเนี้ย เคยซื้อยังปีเนี้ย450วางทิ้งไว้เลย450อ่ะไม่ต้องเก็บ ให้ทุกๆ15วัน ครั้งละ10ชั่วโมง ทำไมถึงอาจารย์ต้องบอกว่า10ชั่วโมง เพราะถ้าให้10ชั่วโมงน้ำหยดคำนวณมาแล้วมันจะเท่ากับฝนตก50มิลครับ ฝนตก50มิล ถ้า10ชั่วโมงนะ ระยะรูหยด30เซนนะ ระยะรูหยด30เซนนะต้องบอกก่อนไม่ต้องถี่นะเดี๋ยวโอ้โหเอามาสักถี่เลย เอาระยะหยดธรรมดาเนี่ยรูละ30เซนเนี่ย10ชั่วโมงมันจะเท่ากับฝนตก50มิลครับ10ชั่วโมงครับ ดังนั้นถ้าเราให้เดือนละ2ครั้งเท่ากับฝนตกกี่มิล พอไหมเอาไอ้100 มิลนะฝนตกอ่ะ พอสิเหลือเฟือเลย
อ๋อเนาะเฉลี่ยเดือนละร้อยร้อย
เดือนละร้อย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 ไปจำก่อนปีก่อนได้ไหมล่ะปีก่อน
1,200 มิลปีอ๋อ
โอ้โห ฝนตก 1,300 1,400 เนี่ยอ้อยระเบิดเถิดเทิงเลยหาคนตัดไม่ได้อะ แต่ที่เราไม่ได้30 ตันเพราะอะไร ไอ้ช่วง 3-4 เดือนเคยให้น้ำกันบ้างไหม ไม่เคยเลย อ้อยอยากกินไหมน้ำอ่ะ หิวไหม หิวมากเลยแต่ไม่เคยให้เลยอ่ะ ก็นี่ไง ไม่เคยสนใจเลย นะไม่เคยให้เลยน้ำเนิ้ม ตายยังไงช่างมัน นะ ดังนั้นเราถ้าจะให้ได้30 ตันครับรบกวนครับช่วงอายุอ้อยขนาดนี้ ให้น้ำ
แล้วแบบไปที่เขาขายพันธุ์ ระบบน้ำ
เหมือนกันครับ น้ำหยดนี่แหละ
ที่เขาขายพันธุ์ขายพันธุ์นะ
น้ำดงบาดาลน้ำบ่อน้ำคลองให้ไปครับ ให้ไปเลย นะครับ และถ้าจะให้ดีนะช่วงนี้นะเราให้น้ำนะใส่ยูเรียไปนิดนึง ใส่ยูเรียไปนิดนึง ใส่ลงไปในน้ำอ่ะ
แถวร่องหรือกลางร่อง แถวอ้อยหรือกลางร่อง
โอ้กลางเลย ช่วงนี้ไม่ต้องในแถวแล้วในกลางรอย MPI อ่ะ เราฝังปุ๋ย MPI เรียบร้อยเลยวางกลางร่องเลย ไม่ต้องแถวในแถวอ้อยแล้ววางกลางร่องเลยเดี๋ยวรากมันมากินถึงกันหมด นะครับ ทำแบบนี้จนกว่าว่าฝนจะมาถ้าฝนมาปุ๊บก็ไม่ต้องให้ ได้แน่ๆแล้วช่วง สิงหา เดือนสิงหาครับขอยูเรียสัก15 กิโลช่วยหน่อย หว่านครับ15 กิโลต่อไร่ครับหว่านสักทีเดียวพอเลย ช่วยนิดนึง ช่วงเดือนสิงหานะครับยูเรีย15 กิโลกรัมเพราะทำไมถึงต้องบอกว่า ไปหว่านสิงหาเพราะช่วงสิงหาอ้อยโตยัง โตแล้ว ถูกไหมคุมร่องยัง คุมแล้วความชื้นเยอะไหมช่วงสิงหา เยอะ พอความชื้นมันเยอะปุ๊บ รากอ้อยลึกๆกินน้ำได้กินปุ๋ยได้ไหมอะ ชื้นเยอะเกินอะแฉะ มันกินปุ๋ยไม่ค่อยได้ครับ พอมันกินปุ๋ยไม่ค่อยได้ปุ๊บ อ้อยมันชะงักหน่อยไหม มันจะชะงักนิดนึงครับ แต่ถ้าเราเอายูเรียไปช่วยหว่านหน้าดินปุ๊บมันกินปุ๋ยกินน้ำหน้าดินได้ไหม ได้ครับมันโตต่อไหม โตต่อครับ ดังนั้นก็ช่วยมันนิดนึงนะครับ15 กิโลอย่าไปใส่เยอะนะเฮ้ยบางคนบอกเฮ้ยเดี๋ยวกูไม่ได้30 ตันซัดไปสักลูกนึง ยอดเน่าเลยครับผม
กำลังบรรยายอยู่ค่ะ
มันกินเยอะจัดครับ
เดี๋ยวค่อยโทรใหม่นะคะสวัสดี
โดนครับ เอาโดนหวานเลยครับ15 กิโลกรัมครับ ไร่ละ15 กิโลกรัมเชื่อผมอย่าเกิน20ครับพี่ ก็เท่านี้แหละครับ นะ ก็อย่างนั้นก็เรียบร้อยแล้วครับ ไม่รู้บ้านใครเนาะแบบเนี้ยนะ เจ้าของเองไง พี่เขาเทคโนโลยีแล้ว เขาใช้เมีย ใช้เมียไง เอาเมียใช้ไงอ๋อครับเขาบอกเมียใช้ไม่ได้ใช้เมีย รีบชี้เลย นะฮะอะไรก็แนะนำนะครับจะทำ30ตัน ทำอย่างที่ผมว่า นะครับปัจจัยอีกสำคัญตัวหนึ่งคือพันธุ์อ้อย พันธุ์อ้อยปลูกข้ามแล้ง พันธุ์อ้อยควรจะเลิกใช้ขอนแก่น3ได้แล้วนะครับ เพราะตอนนี้แปลงไม่ได้ตัดครับปีนี้ ไม่ได้ตัดจริงๆครับ เป็นโรคใบลวก เคยเจอโรคใบลวกไหม เคยเจอโรคใบลวกไหม เหี่ยวเน่าแดงเป็นไงพี่ เหี่ยวเน่าแดงเป็นไงเคยโดนป่ะตอนนั้นอ่ะ
เลย
โดนไหม
เหี่ยว
อีเหี่ยวโดนไหม
โดน
โดน เยอะเลยครับเป็นหลายหลายพันไร่เลยนะ ที่เขาส่งข่าวมาเนี่ยตอนเนี้ยที่ล้มแผลบแล้วอ่ะ อ้อยยาวแค่เอวเองอ่ะ ปกติเราดึงถอนนะถอนขึ้นไหมอ้อยอ่ะ ล้มหมดแล้ว ขอนแก่นล้วนๆครับขอนแก่น3ล้วนๆทองภูมิ6ยังสู้ได้ครับทองภูมิไม่เป็น เพราะมันปลูกติดกันแล้วทองภูมิ6ไม่เป็น แต่ขอนแก่นนี่ลวดเลยครับ ดังนั้นก็เลิกใช้ได้แล้วครับขอนแก่น3นะครับไปใช้อะไรบ้างตอนนี้โรงงานก็จะมี144นะครับ CSB 0 15-144 มี221 144คือโตดีลำใหญ่ใครชอบลำใหญ่ใช้144ทนแรงแล้วก็ความหวานดีน้ำหนักดี แต่ล้มนิดนึง เพราะลำมันใหญ่ แต่ถ้าบอกเอ้ยไม่เอาฉันเอาชอบลำกลางๆใช้221เบอร์เดียวกันปีเดียวกันครับ 15-221 ครับทนแรงโตเร็วฝนตกปุ๊บข้อยาวยาวเป็นคืบไม่ได้ยาวแค่นี้นะยาวเป็นคืบเลยแต่ลำจะเล็กนิดนึง221ครับทนสมัดดีทนโรคดียังไม่ค่อยเจอโรค นะครับ มันจะคล้ายๆ LK เบอร์11หน่อเยอะครับหน่อเยอะมากครับ ใครชอบเบอร์ LK เบอร์11ซื้อ221มาปลูกเลยครับชัวร์เลยคล้ายกันเลย นะครับหรืออีกตัวหนึ่งใครชอบปลูกในนา แบบนี้ชอบน้ำท่วมมาทุกปีเลย307ครับ เม็ดขนุนครับอยู่ได้แน่นอนครับท่วม2 เดือนยังเขียวอยู่เลยครับ เม็ดขนุนนะครับ307นะครับอันนี้ก็เป็นเบอร์ที่แนะนำ3เบอร์ นะครับเพราะพันธุ์อ้อยมีผลกับการได้อ้อย30ตันเหมือนกัน นะครับดังนั้น โอเคไหมครับมีคำถามไหมครับ ภูเขียว3หน่อเพียบ